มีการพาดพิงเราที่เราทำหน้าที่พิธีกรผ่านรายการรายการหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับมันกระทบเราตรงไหนยังไง
อ๋อไม่ค่ะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ดิฉันก็ต้องทำหน้าที่ในลักษณะของการอ่านข่าวเอ่อ บันเทิง
อืม
นะ รู้ลึกรู้จริงกันไป เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ซึ่งดิฉันเองก็เคยทำหน้าที่ตรงนั้นเหมือนกัน เราก็ต่างคนต่างวันหนึ่งเขาอาจจะมาเป็นนักข่าวหรืออ่านข่าวเขาคงจะต้องทำหน้าที่เหมือนอย่างที่ดิฉันทำอยู่นะตอนนี้ก็ได้เช่นกัน มันเป็นเรื่องของหน้าที่วันนี้รายการสามแซ่บก็ได้ออกไปแล้วนะคะ ตอนที่น้องเขาไปออกรายการของเรา เราก็อยู่กันสามคนพิธีกรมีพี่มีกะละแมแล้วก็ชมพู่ เนี่ยก็พูดไปแล้วว่า เออ มันเป็นหน้าที่ในสิ่งที่เราทำอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป คนที่กำลังมีชื่อเสียง คนที่กำลังบูม คนที่กำลังแบบว่า สวยงาม ในแวดวงบันเทิง สิ่งหนึ่งที่จะต้องเจอเจอนั่นก็คือพระเจ้าลองใจ มันต้องเจอเจอสิ่งแบบนี้แน่นอนดิฉันเองก็เคยเจอ เพราะไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้น้องแข็งแกร่งแล้วก็สามารถยืนได้อยู่บน วงการนี้เพราะนี่คือวงการมายา แน่นอนนะคะพวกคุณพึ่งฉัน <laughs> ฉันก็ต้องพึ่งพวกคุณ ตอนนี้ดิฉันทำหน้าที่เป็นนักข่าวเป็นผู้อ่านข่าวฉันก็ต้องพึ่งเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ แน่นอนอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา คือ สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ สอนตัวเองมา ตั้งแต่เจอแล้วก็ประสบเหตุการณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการ นิ่งสงบ
อืม
ถ้าเราไม่ผิด
อืม
ค่ะ เรื่อง เรื่องที่พี่ม้าเอามาเล่าอะค่ะ ที่บอกว่า เฮ้ย มีการได้ยินการพูดว่า I don't know อะไร อันนั้นคือเป็น เป็นเรา
ข้อมูลจาก
ก็ต้องมีแหล่งข่าวมาดิฉันเป็นคนอ่านข่าว
อืม
แน่นอนค่ะแหล่งข่าวเขาก็ต้องเอาข่าวมาให้ดิฉันอ่าน
อะฮะ
พี่ก้าวเขาเหมือนพยายามตั้งคำถามว่าให้เอาหลักฐานมาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยพี่หมายังไง
แค่นั้นเอง แน่ใจนะ
<laughs> แสดงว่าเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่า สิ่งที่เราได้ยินมาก็ ก็ ก็คือเชื่อถือได้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่ม้า
พี่อยู่มาในวงการนี้สี่สิบปี
อืม
ไม่เคยหายไปไหนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่มาตั้งแต่หนูยังไม่มาด้วยด้วยซ้ำ จนหนูมาพี่ยังอยู่ พี่ยังอยู่หนูก็จะไปกันละ ดังนั้น ถ้ามันไม่ใช่เรื่อง ที่ ไม่จริง ก็จะไม่พูด ไม่ปลด ไม่สร้างภาพใดๆทั้งสิ้น
พี่ม้าอาจจะมีอ่าคำพูดบางอันที่อาจจะค่อนข้างแรงในใน
อ๋อ
ที่เจ้า
ขอโทษนะคะ คำพูดอันไหนคะที่ว่าท่านไหนของเขาหรือของดิฉัน
ของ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 ทางเขาอะค่ะ
อ๋อ ของเขานึกว่าของดิฉันถ้าของดิฉันนี่ก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะพวกคุณก็แรงเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> แต่ได้มีโอกาสเห็นไหมคะที่ที่ทาง
ไม่ได้เห็นเพราะวันนี้ฉันไม่ได้ไม่ได้ตาม ไอ จี ของเขาอะค่ะเพียงแต่ ไอ จี ของของพี่เองเนี่ยก็คือโอเพนอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ไม่ได้ตามของเขาก็ไม่ได้เห็นแต่ก็มีคนเล่าให้ฟัง
อืม อย่างกระแสเรื่องนี้ค่อนข้างแรง
อยาก
เหมือนแบบหลายคน ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มองว่า เหมือนเราไปรังแกน้องเขา อะไรอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าตอนที่ดิฉันโดนรังแกไม่เห็นมีใครมาสงสารดิฉันบ้างเลยล่ะคะ <laughs> เออก็บอกแล้วว่าวงการบันเทิงมันก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ อย่างเดียวมันผ่านมา
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้ามัน ไม่ได้เป็นจริง นิ่งเงียบไว้ ก็จบ คนเราไม่ได้ทำผิดอย่างดิฉันเองเนี่ยนะก็นิ่งเฉยเลยก็ไม่ได้ทำผิดแต่คุณก็ต้องเอาข่าวไปเขียนให้มันแบบบุ้มบั้มบุ้มบั้มเพื่อที่จะไปขายกันนึกออกไหมฮะอ่ะฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำและในความจริงวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นถูกไหม
อืม
เราก็รอวันนั้นสิคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้พูดหรือเราไม่ได้ทำความจริงมันก็จะมาปรากฏให้เห็นอยู่นั่นเอง ถ้า
พี่ม้า
พี่ม้าค่ะวันหนึ่งถ้ายังต้องเจอกันอีกอะค่ะเรา
เจอเจอ ก็เจอ
เรา
ก็วันสามแซ่บก็เจอทุกวันก็เจอ
อย่างหลังจากนี้อะค่ะหลังจาก
ก็เจอก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
ที่ที่จะ
ฉันแก่ขนาดนี้นะแก่กับแม่เขาอีกด้วยนะ ดิฉันเป็นคนไม่ใช่คนแก่ต้องต้องมานั่งรังแกเด็กนะนะคะอืมดิฉันนี่แก่กับแม่เขานี่ยังจะเป็นยายได้เลยนะคะงั้นถึงได้บอกบอกว่า
อ่า
<coughs> ไม่ค่ะเราจะไม่มีทางที่จะ ที่จะ เป็นในทางที่ลบ
อืม
กับใครทุกๆคนถ้าสมมุติว่าพี่มีความรู้สึกมี อากัปกิริยามีปฏิกิริยาในทางลบพี่ยืนอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นานแบบนี้หรอกค่ะ พี่ยืนมาเนี่ยมีสติตลอดเวลาพี่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ทุกๆอย่างพี่ทำอะไร มีเหตุและมีผลในการทำด้วยกันทั้งสิ้น ไม่งี่เง่าไม่นั่งเทียนไม่ เพ้อเจ้อไม่สร้างเหตุไม่สร้างเรื่องใดๆทั้งสิ้น อยู่ในหน้าที่ของตัวเองจริงๆ
อย่างความเคลื่อนไหวในวงการเดียวกันอย่างหลายๆคนอะนะครับพี่ม้าที่ feedback มาไม่ค่อยดีกับเราอาจจะเข้าข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบต่อจิตใจพี่ม้า
ไม่เป็นไรเลยค่ะปูนนี้แล้ว วันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> มันไม่มีการกระทบกระเทือนใดๆทั้งสิ้น มันมันมันสบายมากบอกเลยว่ามันไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดามาก วันหนึ่งที่เขามีอายุมากขึ้นและยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันเขาก็จะบอกว่าโถเอ้ย มันก็อีแค่นี้เองอะเนาะ
พี่ม้า
ตอนนั้นดิฉันอายุเท่าเขาก็ร้อนรนแทบบ้าตายเหมือนกันอืม
มีอะไรอยากจะฝากหรือแบบแนะนำให้น้องเขาไหม?
ไม่ฝากไม่แนะนำสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคนเราไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่ต้องเดือดร้อนเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พี่เนี่ยถ้าไม่ทำอะไรผิดและใครมา มามาว่าหรือมากล่าวหานี่ก็แบบว่า จะเถียงหัวชนฝาเหมือนกันเพราะว่าฉันไม่ผิดแต่เมื่อไม่ฟังฉันก็จะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่เอาก็จบลงไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเห็นเองอ่ะ มันก็จะปรากฏขึ้นมาเองคนดีก็จะอยู่ได้คนชั่วก็อยู่ได้ถ้าสมมุติคิดว่าดิฉันสร้างเรื่องนู่นนี่มาต่างๆนานาดิฉันชั่ว วันหนึ่งดิฉันคงจะอยู่ไม่ได้ดิฉันก็คงจะถูกพระเจ้าลงโทษอย่างแน่นอน
พี่ม้าไม่โกรธใช่ไหมคะที่ทางฝั่งนู้นเขาใช้คำค่อนข้างแรงจริงๆอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่มีโกรธอะไรหรอกค่ะจะทำอะไรก็ทำเธอจะเขียนอะไรก็เขียนดิฉันโดนมากไปกว่านี้ตั้งเยอะแยะแล้วนะ โดนแม้กระทั่งเขียนในเรื่องเกี่ยวกับปมด้อยของตัวเองเนี่ยฉันมีปมด้อยเยอะกว่าเขาตั้งเยอะแยะ ฉันโดนมาเยอะแยะแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ยังยืนอยู่ได้นะตรงนี้และยังมีความสุขด้วย
โอเคค่ะ